สวัสดีครับ GuichaiGaming ครับ มาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตประจำวันที่ 3 สิงหา 2564 ครับ Il Sovrano ภารกิจใหม่ครับ มาให้ได้เล่นกันแล้วนะครับในอาทิตย์นี้รวมไปถึงภารกิจอาชญากรรม The Saloon Contract ด้วยนะครับผม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้หรือหากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ เพชรสีเหลืองครับ Il Sovrano มาหยุดพักสั้นๆที่เมือง Rhodes พวกผู้ดีชั้นสูงมาประชุมเพื่อหาคนที่จะดูแลเพชรนี้ครับ ผู้เล่นจะต้องค้นหาว่าจุดพักของเพชรนะครับอยู่ที่ไหน โดยการที่จะทำให้ยามเสียสมาธิจะย่องเบาหรือจะเดินเข้าไประเบิดบาร์เลย ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีไหนคุณจะต้องเอาเพชรมาครองให้ได้ ทำภารกิจสำเร็จภายในวันที่ 10 สิงหาครับ จะได้รับสิทธิในการซื้อของแต่งปืนฟรี 1 ชิ้นนะครับ ถ้าทำภารกิจนี้สำเร็จในระดับความยาก Ruthless จะปลดล็อก Duplessis Top Hat ซึ่งก็สามารถซื้อได้ที่มาดามนาซาร์ ภารกิจอาชญากรรม The Saloon Contract ครับ เป็นอีกหนึ่งภารกิจอาชญากรรมที่โดนเพิ่มเข้ามาในอาทิตย์นี้นะครับ เป็นภารกิจอาชญากรรมแบบ 3 ขั้น 3 ภารกิจครับ สามารถเริ่มภารกิจได้ที่ชอนแม็กไกวร์ แอนโทนีฟอร์แมน โจ หรือจะเป็นแลงตันก็ได้นะครับ The Quick Draw Club 1 นะครับ จะหมดลงวันที่ 9 สิงหานะครับ ใครยังไม่ได้ซื้อรีบซื้อรีบอัพเวลนะครับผม เพราะเดี๋ยว Quick Draw Club 2 นะครับ จะเข้าวันที่ 10 สิงหานี้แล้วนะครับ โบนัสประจำสัปดาห์นะครับ เป็น PVP นะครับผม Nominated Series เล่นการแข่งขันจบ 3 แมตช์นะครับ จะได้รับข้อเสนอลดราคาม้ามัลติ ที่ไม่ใช่ม้าอาชีพ 40% นะครับผม โหมด Call to Arms ครับ เป็นการเล่นแนว Survival Mode นะครับ จะมาในวันที่ 10 สิงหานี้แล้วเช่นกันนะครับผม ของลดราคาประจำสัปดาห์นะครับผม Master Command ลดราคา 30% ครับ Shotgun ครับ ลดราคา 30% ครับ Variant ของอาวุธครับผม ลดราคา 30% ครับ อาวุธระยะประชิด Melee Weapons ทั้งหมดครับ ลดราคา 40% ครับ Bow แล้วก็ Improved Bow ลดราคา 40% ครับ หมวกลดราคา 40% ครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนดูนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม ผมไลฟ์เกม Red Dead Online ทุกวันช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นที่ช่อง GuichaiGaming ทาง Facebook นะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมครับ